นี่ครับ เซตสนามพร้อมเบเบด4ตัวนะครับ ไม่ได้มีแค่สนามมาให้นะครับ มีมือจับมาให้ด้วย 2 อัน มีที่จับ grip lock มาให้นะครับ แล้วก็สายชูดและอีกอันนึงเป็นมือจับแบบเชือกนะครับ ตัวนี้แถมมาให้ด้วย แถมตัวนี้มาให้ด้วยแต่ใครตัวนี้นะครับ ใครใส่เป็นดูนะ กดตรงนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็กดล็อกเข้ามา มีตัวนี้มาให้ด้วยคนดู หนึ่งสองโอ้ย นี่นะครับมาลองชูดกัน มีที่ชูดมาให้ 2 อันเลย นี่เล่นกันมันๆแบบนี้เลยครับ สั่งเซตนี้ไปนะครับ เล่นได้ 2 คนเลยนะครับ เอาไปเบียดไปเลยคนละ 2 ตัวนะครับ นี่ได้ไปแบบนี้เลยได้หมดนี่ไปเลยดันแดกเกอร์ไปให้ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ดันแดกเกอร์ ดันซอสโคเบลนี่โคเบลนะครับแล้วก็ฟินิกวิงได้ไปหมดนี่เลย
แล้วก็ฟินิช
ใครสนใจนะครับ ไปกดที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ กล่องยังใหญ่ดูดิ ไปกดได้เลยนะครับตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้ไปครบเซตจบ